พร้อมใส่ใจเรื่องชาวบ้านแล้วหรือยังคะหนึ่งคืนมีสองเรื่องเลยค่ะ ขออนุญาตเริ่มเรื่องที่คุณกะทิค่ะ เมื่อคืนคุณกะทิได้ออกมาเล่านิทาน มีผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนั้นเท่ากับโดนผู้ชายคนหนึ่งหลอก โดยที่เวลาจะไปเที่ยวจัดฟันทางผู้หญิงคนนั้นได้ออกให้หมด แต่ทางผู้ชายก็ได้ไปแชทกับเพื่อนว่าจะหลอกให้หมดตัว พร้อมทางเพื่อนผู้ชายก็บอกว่า ดูกลุ่มเนี้ยหาเงินง่ายให้ไปจำมานะ แล้วก็เอามาใช้ พร้อมกับวันวาเลนไทน์ที่ได้อยู่กับผู้หญิงคนนั้น แล้วตอนผู้หญิงคนนั้นหลับก็ได้แอบไปหาแฟนเก่า หลังจากนั้นคุณกะทิก็ได้วางมือถือลง อยากให้แบบ cheer up ค่ะไม่เป็นไรผ่านมาแล้ว ต่อไปที่คุณมิกเฉลิมศรีค่ะ หลังจากที่คุณฉลามจัดได้ออกมาเปิดตัวนะคะ คุณมิกก็มี reaction นิด ๆ หน่อย ๆ ค่ะ แต่จะเน้นไปทางปล่อยเพลงมากกว่า ล่าสุดคุณมิกนะคะได้ออกมาไลฟ์สด และบอกว่าถ้าเกิดเล่าเรื่องตอนนั้น ก็จะจบแค่ตอนนั้น แต่ถ้าเอาเรื่องนั้นมาเล่าตอนนี้พร้อมกับมีเพลงด้วย มันจะแซ่บกว่า และได้เล่าเรื่องเป็นนิทานหลาย ๆ เรื่องค่ะ รวมไปถึงเรื่องเครื่องประดับด้วย ที่เคยตามหา ยังไงซะคุณมิกได้ move on แล้วค่ะ แต่ได้หยิบประเด็นนี้ขึ้นมานิด ๆ หน่อย ๆ เพื่อโปรโมทเพลง และก็รู้เรื่องอะไรพวกเนี้ยมานานแล้ว แต่จะไม่ค่อยแน่ใจว่าแฟนใหม่หน้าคุ้นหรือเปล่า เพราะว่าคุณมิกเขียนแบบเออใช่หรือเปล่านะ อันเนี้ยไม่ค่อยแน่ใจนะคะ ยังไงก็ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกค่ะ